สวัสดีครับตามติดชีวิตคนไทยในญี่ปุ่นวันนี้นะครับ เราจะมา ดูหน่อไม้กันนะครับก่อนที่จะพาทีมงานมาในวันหยุดนะครับวันนี้เลิกงานมาเราก็จะมาดู หน่อไม้ว่ามันขึ้นหรือยังครับถ้ามันขึ้นแล้วอาทิตย์นี้เจอกันครับช็อตใหญ่ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีหรือยังครับ ไปครับ ตามติดชีวิตคนไทยในญี่ปุ่นครับวันนี้ พามาดูหน่อไม้กันก่อนครับก่อนที่จะพาทีมงานมาดู เรามาดูว่ามันขึ้นหรือยังโอ้นี่ขึ้นแล้ว นี่ครับหน่อไม้ โอ้ยาวมาก เราไปเอาหน่อเล็กๆ เป้าหมายของเราคือหน่อเล็กๆครับวันนี้ โอ้นี่ครับขึ้นแล้ว นี่นี่เยอะ ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว เราจะมาเฉาะกันเลย แล้วไม้มาแล้ว นี่ครับโอ้โห โอ้สวย ปูหนอนี้สวยครับ โอเค เราก็จะเอา ที่เป็นแหนง ที่สวย นี่หน่อหนึ่ง นี่ สองหน่อวันนี้เอาไปพอแกงครับ นี่ไม่เอาเยอะ สองหน่อ โอ้นี่สวยนี่หน่อใหญ่ นี่หน่อใหญ่ครับเนี่ย อืม นี่ โอเค นี่ครับ แล้วก็สามหน่อ เยอะ นี่ปลา ปลาไผ่ ปลาหน่อไม้ โอ้ดูครับดู เยอะมากเลย ใช่หมดเลย นี่เราหักเอาเลยครับ เราก็จะปฏิบัติการหัก โอ้โห ไม่ต้องขุดแล้ว ได้เลย นี่ หน่อย ใหญ่แล้วว่ะ จะใหญ่ไปครับ โอ้หน่อนี้สวย นี่ นี่ เอาเลย อืมใหญ่ไป ใหญ่ไป นี่ครับ มาเซอร์เวย์ก่อนวันนี้ เอาเยอะ อืม นี่ ตรงนี้สองหน่อ ตรงนี้สอง หนึ่งหน่อ นี่ขุดด้วย นี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่ขึ้นแล้ว นี่ก็ขึ้นแล้ว อ๋อนี่สวย ขุดเอาสวย นี่ครับ ขุดเอาเนื้อจะแน่น เน้นแบบ เนื้อแน่น โอ้หน่อนี้สวยครับ นี่ เล็กไปนิดนึง นี่ครับ อันนี้ก็สวย สองหน่อเลย นี่ครับ นี่โอ้โหสวย อันนี้สวยครับ และนี่อีกน้อง นี่ ไม่ค่อยคุ้มแรงครับ นี่ครับ นี่ อันนี้พอแล้วครับหนึ่งแกง โอ้โห โน่นครับกำลังขึ้น กำลังขึ้นเลย นี่เราก็เอาแค่นี้พอ โอ้เจออีกหน่อย นี่ครับ นี่อีกหน่อ เอาไว้ก่อนครับ เรายังไม่เอาเล็กอยู่ ก็เยอะ นี่เนาะ นี่ครับ นี่ อันนี้ก็สวย นี่ จะทุลักทุเลที่ถึงก็มาคนเดียว ไม่มี ตากล้องครับ ไอ้พลาดไปได้ไงนี่ นี่พลาดได้ไงครับนี่ ไม่เห็นครับไม่เห็น สาลบ นี่ นี่ครับโอ้โห ได้อยู่ พอละ อันนี้เราเอาแค่นี้ ก็ได้อยู่ นี่ครับ ก็ออกกันแล้วเอาไม้ โน่นครับออกเยอะเลย นี่ออก นี่ก็ นี่ก็ใช่หมดเลย ก็ใช่ นี่ก็ใช่ครับ อืม ครับ อุ้ย สับรุนเต็มเลย นี่ครับ เดี๋ยวหน่อไม้กันเลย ไม่เอานะครับ โอเค อันนี้ครับโอ้โห เยอะ เยอะมากครับ เยอะ นี่ครับ เป็นป่าโล่งๆ นี่ แต่ยังมีอีกมากมาย หน่อไม้ ข้างในโน่นโอ้โหเพียบเลยครับ นี่เยอะ นี่ก็ใช่ครับ นั่นก็มีครับ โอ้โห นี่ก็ใช่นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่ครับ นี่ก็ใช่หน่อไม้ นี่ก็หน่อไม้ครับนั่นก็หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้ครับ นี่ โอ้หน่อนั้นสวยครับ เยอะครับโอ้โห นี่ครับ หน่อไม้ทั้งนั้นเลย โน่นก็ใช่ นี่ก็หน่อไม้ นี่หน่อไม้หน่อไม้ทั้งนั้นเลยครับ หน่อไม้ทั้งนั้นเลย เนี่ยยั่วยวนชิบหาย นี่ครับแล้วหักเอาเลยครับ ไม่ต้องขุดแล้ว โอ้โหหักสนุกมาก โอ้โหช็อตนี้ ช็อตนี้สวยมากครับ โอ้ เยอะ อุ้ย โอเค พอแล้ว เยอะ เยอะเกินไปแล้ว พอแล้วครับสำหรับวันนี้ นี่ โอเค ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาที นี่ครับ เทดู โอ้ นี่ครับไม่ถึง ถึงยี่สิบนาทีครับ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวจะใส่ กากลับบ้าน โอเค โอเคครับปิดจ็อบกันนะครับ ใช้เวลาในการหาประมาณ สิบ สิบกว่านาทีประมาณนั้น ก็ได้มาพอแล้ว ไม่ได้เอาเยอะนะครับเอาไปพอพอกินนะครับสำหรับหนึ่งแกงหนึ่งมื้อ ก็หากินง่ายอยู่ครับช่วงนี้ หน้าร้อน ก็ ฝากกดติดตาม ช่องกระซาง channel ด้วยนะครับ กับ รายการตามติดชีวิตคนไทยในญี่ปุ่นนะครับ เราก็จะพาไปดูวิถีชีวิต เราก็จะพาไปดู วิถีชีวิต การใช้ชีวิตแบบ local นะครับแบบ แบบประหยัดประหยัดสบายๆนะครับตามสไตล์กระซาง channel นะครับ อยากให้เราพาไปดูอะไร ก็คอมเมนต์มาได้นะครับใต้คอมเมนต์ เดี๋ยวเราจะพาไปดู วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายนี่ หน่อไม้